สวัสดีค่ะ ดิฉันนฤนาท ชุมโกมนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเตาอบไมโครเวฟค่ะ เตาอบไมโครเวฟยังสามารถใช้กับงานอื่นอีกสารพัดอย่างเลยนะคะ เป็นที่รู้กันดีว่าเตาเนี้ยมีความสำคัญสำหรับในครัวมากใช่ไหมคะ เป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในครัวเลยใช่ไหมคะ ใช้สำหรับในการเตรียมอาหารก็ได้ ปรุงอาหารก็ได้ แล้วก็อุ่นอาหารก็ได้นะคะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าเตาอันเนี้ยเนี่ยสามารถใช้กับงานอื่นอีก คือถ้าเราต้องการบีบมะนาวให้ได้น้ำเยอะๆ เราก็เอามะนาวใส่ไปในเตานี้นะคะ นาน ยี่สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ออกมา แล้วก็เอามาบีบก็จะได้น้ำเยอะ ถ้าเราต้องการละลายช็อกโกแลตแล้วก็เนย เราก็เอาเข้าเตานี้แหละค่ะ นาน สอง วินาทีนะคะ ก็จะทำให้ช็อกโกแลตและเนยละลายไวได้ แล้วก็มาใช้งานได้เลยค่ะ ที่มาพูดเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ดิฉันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ